สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และ share และคอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ก่อนอื่นเราจะไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของชาวมิถุนในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณมีไพ่ Death The High Priestess Eight of Cups นะคะ มันเป็นในเรื่องของคุณอาจจะมีการ move on นะคะ หรือว่า มีการเดินออกมาจากในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นการได้จบลงไปนะคะ แล้วคุณก็เดินออกมา แต่ว่ามัน เหมือนคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า คุณก็กำลังคือพยายามที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเดินออกมาครั้งนี้อาจจะไม่ได้เป็นการ move on ที่แบบ 100% นะ มันอาจจะเป็นการที่แบบว่าโอเคคุณอาจจะจำใจที่จะต้องเดินออกไปนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์บางอย่างที่แบบ คุณคิดว่าคุณต้องไปนะคะ ทีนี้เราลองไปดูว่า energy ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบ energy เขาคนนั้นของ ชาวมิถุนนะคะ เขาเป็นอย่างไร Page of Cups Nine of Cups และ Three of Pentacles นะคะ ในตัวของเขาเนี่ยนะคะ เขาพยายามที่จะ อยู่กับตัวเองนะคะ พยายามที่อยากจะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเองแหละ เหมือนเขาพยายามอยากที่จะ move on กับตัวเองนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะพบเจอนะคะ เขาอยากจะเจอ อยากจะพูดคุยนะคะ หรือว่าอยากที่จะ หาข้อตกลงร่วมกัน หรือว่าอยากที่จะเคลียร์นะคะ กับเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ ต่อไปเราลองไปดูนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไร Strength นะคะ เข้ามาคุณอาจจะดีลกับชาว สิงห์นะคะ ชาวสิงห์ มีชาวอะไรได้บ้าง ชาวธาตุน้ำก็มีนะคะ Page of Cups มีนกรกฎพิจิกนั่นเอง โอเค โดยเฉพาะมีนแล้วก็พิจิกนะคะ โอเค <coughs> คุณมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะคิดถึงใครสักคนมากๆนะ เป็นบรรยากาศของความคิดถึง ที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับค่อนข้างยากลำบากในที่ผ่านมาเหมือนกัน เหมือนคุณต้อง ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างนะคะ มาด้วยกัน แล้วมันก็ค่อนข้างยากที่คุณจะ ดีลกับความสัมพันธ์นี้คุณมีความรู้สึกเหมือน อาจจะต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ หรือว่าคุณพยายามที่จะ ทำดีที่สุดกับความสัมพันธ์เนี้ยแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทหรือว่าทำอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ในขณะที่ เขากลับคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ ควบคุมนะคะหรือว่าชอบ control ความสัมพันธ์ก็ได้นะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกมีอีโก้ขึ้นมานะคะแล้วก็แบบแข็งกร้าวกับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขาจะยอมคุณมากๆเลยถ้าหากว่าคุณอะ แสดงความอ่อนโยนกับเขาอะนะคะเขาจะแพ้ในเรื่องของความอ่อนโยนแต่ถ้าแบบเหมือนถ้าคุณไปจับผิดเขาหรือว่าไปอะไรที่พยายามควบคุมสถานการณ์อะไรเงี้ยเขาจะแบบมีอีโก้ขึ้นมากเลยนะคะทีนี้ในที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเมินเฉยใส่กันพอสมควรนะคะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่พยายามกับความสัมพันธ์คือพยายามที่จะไปง้องอนนะเวลาที่แบบมีการโกรธกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งก็ปิดใจนะคะ ก็เป็นเรื่องของคนที่อาจจะขี้งอนด้วยนะแล้วก็ไม่ยอมเปิดใจกับเรื่องราวครั้งนี้แล้วก็ดูจะเซ็งๆกับบางทีเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเรานะคะเราไปพยายามที่จะทำดีกับตรงนี้แล้วนะพยายามไปงอนง้อขอคืนดีหรืออะไรเงี้ย แต่เขาก็ปิดใจใส่เราหรือทำเป็นไม่สนใจหรือว่าในขณะที่เราเนี่ยนะคะอยากที่จะพูดดีกับเขาแต่บางทีเขาดูแบบเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ใส่เรานะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเราก็อาจจะน้อยใจเสียใจเหมือนกัน The Hierophant เข้ามานะคะคุณอาจจะดีลกับชาวพฤษภนะ เป็นเรื่องที่คุณอาจจะพยายามทำใจพยายามให้อภัยกับเรื่องราวของความรักครั้งนี้เยอะมากเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณอาจจะใช้เรื่องของธรรมะเข้ามานะในการที่จะเยียวยาจิตใจของตัวเองในที่ผ่านมานะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ มันอาจจะเป็นความมั่นคงในระยะยาวก็ได้นะคะแต่ตอนนี้มันอาจจะดูแบบคุณมีความรู้สึกว่ามันอาจจะดูยังไม่ค่อย ชัดเจนในช่วงนี้นะคะแล้วก็คุณอาจจะมีในเรื่องราวของการให้อภัยกันมาหลายรอบแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะ7ถ้วยนะคะมันเป็นความสับสนมึนงงในใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวกับในเรื่องราวของอารมณ์สูงมากๆนะคะบางคนก็มีความคิดมากด้วยนะคะคิดมากกับเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้คิดไปสระตะนะคะนั่นนู่นนี่ว่า ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องของความระแวงด้วยก็ได้นะคะหรือว่า คิดเกินเลยนะคะคิดเกินเลยจากสิ่งที่เป็นจริงนะแล้วโดยเฉพาะในเรื่องราวของอาจจะ มองว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมีเรื่องราวของคนหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเขามีตัวเลือกอะไรเงี้ยนะคะคุณอาจจะคิดไปในลักษณะนั้นเขามีตัวเลือกคนคบคนคุยมากมายหรือเปล่านะคะแล้วมันก็เป็นปัญหาที่อาจจะบานปลายใหญ่โตไปจนถึงขั้น10ดาบคุณอาจจะรู้สึกเสียใจเจ็บปวดนะคะ <coughs> กับความสัมพันธ์นี้เหมือนกับแบบ บางทีมันก็เป็นอาการที่ ค่อนข้างจะร่อแร่อยู่เหมือนกันในลักษณะที่ว่า มันอาจจะแบบเหมือนกับจะจบลงไปเลยทีเดียวนะคะในความสัมพันธ์นี้ จบไปด้วยรู้สึกว่าความเจ็บปวดเลยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของ ความผิดหวังนะคะความผิดหวัง แต่ในขณะที่มันจบไปหรือทำท่าจะจบไปอะไรเงี้ยนะคะการที่คุณอาจจะไม่ได้พูดคุยสื่อสารหรือว่ามีความนิ่งเงียบหรือไม่เข้าใจกันเนี่ย มันก็ยิ่งมีความคิดถึงเข้าไปใหญ่นะคะหนักทวีคูณเลยด้วย6ถ้วยนะคะคิดถึงคืนวันเก่าๆอดีตเก่าๆนะคะแล้ว คนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนเก่าของคุณอะนะคะที่แบบคุณคิดถึงมากๆนะ มันเป็นการที่จะย้อนคืนกลับมาอีกก็ได้นะคะการที่เป็นช่วงจังหวะที่มัน เป็นเดือนแห่งการที่แบบเหมือนอะไรที่มันจบลงไปเนี่ยนะคะด้วยความเจ็บปวดอะไรเงี้ยมันจะมีการย้อนคืนกลับมาอีกหรือว่าคุณอาจจะได้รับในเรื่องของข่าวสารจากคนเก่าๆนะคะการติดต่อมาของคนเก่าๆแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของ เพื่อนเก่าที่รื้อฟื้นนะคะคนที่รู้จักเก่าๆที่รื้อฟื้น ความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะมาแสดงความเป็นมิตรมาแสดงความอบอ้อมอารีมีเยื่อใยไมตรีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ6ถ้วยเนี่ยก็ยังบอกถึงเรื่องราวที่อาจจะเคยผูกพันกันมาก่อนนะคะเคยผูกพันกันมาก่อนหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตชาตินั่นเอง สองไม้นะคะคุณอาจจะได้เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะการที่คุณจะได้ค้นพบตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรหรือเป็นการเลือกนะคะต้องเป็นการเลือกว่าใครคือคนที่ใช่ที่แท้จริงสำหรับคุณใครคือ โลกแห่งความสุขที่แท้จริงสำหรับคุณนั่นเองนะคะคุณอาจจะรอคอยใครคนนั้นอยู่นะคะมันอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าต้องเป็นคนนี้เพราะว่าอาจจะสลัดเขาออกไปจากหัวไม่ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบคุณมีความรู้สึกว่าต้องเป็นใครสักคนหนึ่ง <coughs> นะคะที่คุณต้องเฝ้ารอเขาอยู่นะคะ สี่เหรียญที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูไม่ชัดเจนหรือมีดูเป็นตัวช้อยตัวเลือกการเก็บกักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาอาจจะ ไม่ค่อยให้ความชัดเจนกับคุณหรือไม่ให้ ความมั่นใจกับคุณ 100% ก็ได้นะคะว่าเป็นยังไงบางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องของการเงินที่จะต้องมีการ support ซึ่งกันและกัน อะไรต่างๆนะคะแต่ว่ามันก็ <coughs> เป็นช่วงของโชคชะตานะคะที่อาจจะเปลี่ยน ในช่วงนี้นะคะมันเหมือนเป็นการย้อนคืนกลับมาก็ได้นะคะของคนเก่าๆนะคะที่อาจจะได้มีการจบไปหรือว่าเลิกรากันไปอะไรแบบนี้นะคะ คือในลักษณะของ Wheel of Fortune เนี่ย มันก็อาจจะเป็นลักษณะของสองกรณีได้เหมือนกันตรงที่ว่าถ้าคุณไปเริ่มกับตัวเองนะคะการที่คุณได้ กลับไปสู่ครอบครัวนะคะที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งกับอีกอันหนึ่งเนี่ยอาจจะหมายถึงว่า คนเก่าๆที่กลับมาเนี่ยนะคะจะเข้ามานะคะมาสร้างอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มันก็มีภาพแห่งความสุขและความมั่นคงที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเป็นบทสรุปปิดท้ายที่มันโอเคถึงแม้ว่า ช่วงกลางมันจะเป็นในลักษณะของการความเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ เราลองไปดูความในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อชาวมิถุนว่าเขาคิดอย่างไร I'm afraid you will say no การที่ห่างเหินกันไปห่างหายกันไปเงียบไปอะไรเนี้ยนะคะการที่เขาจะเริ่มต้นคุยอะไรกับคุณสักอย่างเขาอาจจะรู้สึกกลัวก็ได้นะคะก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะคุณจะปฏิเสธเขาไหมคุณจะยอมรับเขาหรือเปล่านะคะ The guilt is killing me inside เขารู้สึกผิดนะคะกับสิ่งที่เขาได้ทำนั่นเองเขารู้สึกผิดสำนึกผิดเสียใจตรงนี้นะถ้าคุณจะ สงสัยว่าเขา สำนึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่เขาได้ทำเขารู้สึกผิดมากๆเลย Don't waste your time on me แต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะแบบเหมือนไม่อยากให้คุณมาเสียเวลาอะไรกับเขานั่นเองนะคะI want some peace at this time ที่ช่วงที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เขาแบบต้องการ การคิดการมีพื้นที่ส่วนตัวหรือความสงบใน ใจเขานั่นเองนะคะการที่เขาอยากจะอยู่เงียบเงียบเงียบนิ่งๆของเขาเนาะ เราลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรสำหรับชาวมิถุนนะคะ เอาเป็นว่าคนสองคนนี้ นะคะมีความรักต่อกันเนาะ มีความรักต่อกันนะคะโชคชะตากำลังจะหมุนเวียน นะคะ เปลี่ยนไปนะคะหรือว่ามันเป็นการหมุนที่แบบว่า มันเป็นเรื่องของความรักอะค่ะเป็นเรื่องของพรหมที่ลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยนะคะต้องได้พบเจอกันต้องได้ดีลกันเนาะแต่คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายนะคะหรือว่าปล่อยให้บุคคลอื่นวุ่นวายในความสัมพันธ์คุณมากเกินไปนะคะ มัน ค่อนข้างมีอิทธิพลเยอะทีเดียวกับเรื่องของบุคคลอื่นที่เข้ามา ต่อไปเราลองไปดูนะคะในส่วนของ ลักษณะ เส้นทางแห่งความรัก ของชาวมิถุนในช่วงนี้เป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรักนะคะขอเส้นทางแห่งความรักของชาวมิถุน Hidden Truth อาจจะเกี่ยวข้องกับความจริงบางอย่างที่ มีการปกปิดปิดบังนะคะแล้วก็อาจจะมีการ เปิดเผยนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาเนาะ เอาละความสัมพันธ์ในตรงนี้เนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้นะคะหรือว่าถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ไหวแล้วจริงๆคุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง มันก็เป็นอะไรที่ดีทั้งนั้นนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดชื่นนะ fresh start เนี่ยนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะ มันอาจจะต้องมีเหตุผลมากกว่าหัวใจ นะคะ มากกว่าที่ผ่านมานะคะ เพราะที่ผ่านมาอาจจะใช้ในเรื่องของอารมณ์เรื่องของหัวใจในการนำทาง ต่อไปนี้เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าโอเค คุณอาจจะใช้ในเรื่องของหลักการเหตุผลเข้ามา ตัดสินมากขึ้นนั่นเองนะคะ เราลองไปดูว่า ลักษณะความสัมพันธ์ของชาวมิถุนในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ลักษณะความสัมพันธ์อันนี้เลยที่โดดเด่นนะคะ past life relationship คนเก่าๆในอดีตนะคะ ที่ อาจจะมีการวนกลับมาเกี่ยวข้องกลับมาอีกนะคะ หรือแม้แต่คนในอดีตชาติก็ตาม แต่เราก็ไม่ได้อยากให้เราไปโฟกัสเรื่องราวของอดีตชาติอะไรขนาดนั้นนะคะ เราจริงๆแล้วเราควรอยู่กับปัจจุบันมากกว่า นะคะ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ จะต้องเป็นอะไรที่เคยเกี่ยวข้องผูกพันกับคุณมาก่อน นะคะ Happy ever after เนี่ยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีความสุข อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในท้ายที่สุด นั่นเอง Twin Flame อะไรที่เป็นคู่กันแล้วนะคะ คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่ โชคชะตานะคะ ก็ได้ กำหนดมานั่นเองนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่กับ ตัวคุณนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับมือเราในการที่จะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเช่นกัน Flirt คำแนะนำนะคะ Flirt you deserve love และ it is safe for you to love ถ้าคุณแบบว่าสงสัยว่าแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปรอดไหมปลอดภัยไหมก็ open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะ ก็ลองเปิดหัวใจดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ การให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันความรักครั้งนี้ปลอดภัยนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าคุณ จงคิดไว้เสมอว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีโมเมนต์ของการที่จะได้มีการ flirt กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การใช้เวลาดีๆร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะ มันก็ทำให้หัวใจคุณเบิกบานได้นะคะ นี้เราลองมาดูข้อคิดสำหรับชาวมิถุน ในช่วงนี้มีข้อคิดอะไร Stop overthinking คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากเกินไปนะคะ ในเรื่องราวของ7ถ้วยเนี่ยคิดมากมโนมากนะคะ เขาบอกให้หยุดคิดมากได้แล้วนะคะ ก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองทุกอย่างในแง่ของความเป็นจริงนะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมิถุนนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ให้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ box description ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก เอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ